สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในเดือนมีนาคมนี้กับดิฉันค่ะอาจารย์แพททำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านในเดือนมีนาคมนี้ว่าการงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะค่ะสำหรับการงานของชาวราศีตุลนะคะในเดือนมีนาคมนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพทอสค่ะเทพแห่งสติปัญญานะคะ งานที่อะไรที่เราใช้จากมันสมองและสองมือของเราจะโดดเด่นนะคะลักษณะของนักคิดนัก create หรือจะเป็นงานโปรดิวเซอร์ต่างๆงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของสื่อนะคะมีลักษณะของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะส่งเสริมในเรื่องของการทำงานอะไรที่เป็นคนเดียวเป็นเอกเทศนะคะเป็นงานฟรีแลนซ์ก็ได้เนี่ยเป็นคนที่มีทักษะความรู้เฉพาะตัวนะคะหรือยิ่งจะเป็นลักษณะของคนที่ มี sense มีลางสังหรณ์หน่อยหรือการทำงานอะไรที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของ การพยากรณ์อันนี้ก็ถือว่าส่งเสริมเพราะว่าเทพทอสเป็นเทพแห่งศิลปะวิทยาการซึ่งจะรวมไปถึงในเรื่องของวิชาการหลากหลายแขนงนะคะพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคของงานไปได้อย่างทีละขั้นทีละขั้นแล้วก็จะมีงานเข้ามาแบบไม่คาดคิดอยู่เรื่อยๆนะคะหลังจากที่มีงานเข้ามาแล้วเนี่ยคุณต้องจัดสรรหรือจัดระเบียบงานของคุณให้เป็นขั้นเป็นตอนไปเพราะไม่งั้นคุณจะหลงลืมรายละเอียดแล้วหลงลืมเรื่องสำคัญจะส่งผลเสียต่อเรื่องงานได้นะคะหากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติมนะคะสามารถรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกและพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ